สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่อง
บังฟ้า
วันนี้เราจะไปวัด
ที่อยุธยา
เรายังไม่รู้นะคะว่าเราจะไปวัดที่ไหนนะคะ เพราะว่าวัดแถวอยุธยามันเยอะมากและเป็นวัดเก่าที่ฝ้ายที่อยากไปไม่เคยไปที่วัดอยุธยาเลยนะคะ ก็เลยอยากไป แต่ว่าเราจะดูก่อนนะคะ ว่าเราจะไปวัดไหนไปกันเลยค่ะบ๊ายบาย และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงวัดมหาธาตุแล้วนะคะ ซึ่งเป็นวัดในอยุธยาค่ะ เราจะไปเดินดูที่วัดมหาธาตุกันนะคะ วันนี้ก็จัดเต็มนะคะก็เพื่อเพื่อวิดีโอชุดนี้นะคะ พอแล้วค่ะแล้วเราเดินไปกันเลย นี่นะคะตากล้องส่วนตัว วันนี้ก็ อาจจะไม่ค่อยมี
มาถ่ายรูปค่ะ
เนาะอาจจะไม่ค่อยมีรูปอะเอ้ยไม่ใช่
เพราะมีแต่วิดีโอ
อุ้ย โอ้ย ตรงนี้ขึ้นได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องระวังนะเวลาเดินอ่ะอย่ามัวแต่พูดกันนะคะเพราะว่าตรงนี้มัน มีหลุม โอเคค่ะแล้วเราเดินเข้าไปชมกันนะ วัดเยอะมากค่ะเพิ่งมาเป็นครั้งแรกด้วย หลบมุมก็ได้นะ เดินเหยียบได้ค่ะ ไปเลย มุมเยอะมากนะคะในการถ่ายรูป ที่เราจะไปถ่ายก็ตรงที่พระ เศียรพระนะคะอยู่ในต้นไม้ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายกันนะคะแต่ว่าตอนนี้คนกำลังเยอะ นี่ใหญ่มากค่ะแล้วก็มีพระพุทธรูปจะเรียงอย่างนี้เลยนะคะ เรียงเป็น ตอนแนว ถ่ายรู โอเคนะคะเสียงตัวนี้คือเสียงพระเสียงพระพุทธรูปอยู่ในรากไม้ ที่อยากเห็น นี้นะคะเราก็มาทำบุญที่วัดราชประดิษฐานด้วยนะคะ นี่นะคะ เอ่อแต่ทางนี้คือทางเข้าวัดโบสถนะคะ สงบมากอ่ะสงบมาก ตอนนี้นะคะเราก็มาแวะกินกับข้าวหรืออาหารนะคะ ที่ก๋วยเตี๋ยวหมูก้อนใบเฟิร์นโฮมสเตย์นะคะ สรุปนะคะ วันนี้ปิดค่ะวันอาทิตย์ <laughs> เราก็จะไปร้านอื่นนะคะ ตอนนี้ค่ะเรามาเปลี่ยนเป็นท่าน้ำวิวอยุธยานะคะ จะมากินอาหารกุ้งเผาอะไรแบบนี้นะคะ เราได้นั่งตรงท่าเรือนะคะท่าน้ำเราไม่ได้น้ำแล้วก็สั่งอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีวิวด้วย เอ่อตอนนี้ก็จบคลิปแล้วนะคะ จบคลิปเอ่อเที่ยววัดอยุธยาบ๊ายบาย